Hey you, I think you should know. Hey you, I'm feeling it so. Hey you, now where do you go? Hey you, you should let it flow. I do think you care. Do you hear my prayer? Hey you, I'm with you. I see you, I hear you. Hey you.
สวัสดีครับ วันนี้อากาศดี ออกปั่นจักรยานสักหน่อยครับ รอเพื่อนสมาชิกอยู่ ครับดูบรรยากาศ อันนี้หมอกนะครับ ไม่ใช่ PM 2.5 เมื่อคืนฝนเพิ่งตกไป บรรยากาศก็ ประมาณนี้ครับ เดี๋ยวเรา รอสมาชิกอีกท่านหนึ่งก่อนนะครับ เดี๋ยวเราจะเริ่มออกเดินทาง ครับตอนนี้ เพื่อนสมาชิกเราก็มาแล้วครับหนึ่งคนครบแล้วครับ เดี๋ยวไปรออีกคนที่เขื่อน อันนี้เราก็จะเริ่มออกเดินทางปั่นแล้วครับ
ไป อันนู้นหมดเลยให้มาตามหมดเลยแต่เอาเชือกพกไปแล้วช้าแป๊บๆไปก่อนเลย
ครับแล้ว
ไม่ได้เสร็จ
เจอเพื่อนสมาชิกอีกคนครับจักรยานขาไถครับ
รอลองด้วยนะครับผม ล้อเล็ก เอาน้ำเริ่มตามไปเรื่อย เอางั้นเอาน้ำไปสิ
ไปครับไปครับ ตอนนี้เราก็ปั่นมาถึงร้านค้าครับเดี๋ยวแวะเติมน้ำสักครู่ครับ
ที่วอร์มแล้วน้ำขวดเมื่อกี้แม่ง ทำไม
ตอนนี้เติมพลังเรียบร้อยแล้วครับเตรียมพร้อมที่จะออกเดินทาง จักรยานแม่บ้านผมก็สู้ไม่ถอยครับ ซอยทีทีซอยทีที
จัดไปโจ๊กกระโจ๊ก
แล้วตอนนี้มาถึงหนองแซงแล้ว เหนื่อยไหมครับพี่จักร
ไม่เหนื่อยแล้วมั้ง
<laughs>
เฮ้ย นิดนึงนิดนึงสู้ๆ2
มา
ขวด <laughs> ไม่ใช่รถอยู่ข้างหลัง
ครับ มากินโจ๊กหน่อยครับ
ยิ้มหน่อยครับยิ้มหน่อย
เอาพิเศษ
พิเศษ
ไข่
ไข่
ลวกสอง
เหมือนกัน
พิเศษไข่ลวกสองเหมือนกันสามชามจ้ะ
เหมือนกัน
ของผมมีไข่เยี่ยวม้าเพิ่มอีกหนึ่งลูกเป็นสาม
ค่ะ
กินเยอะสุด
นิดนึง
ทุกอย่างหนึ่งถุง
ค่ะ
โอเค ถ่ายรูปไป
จะไป ครับจะขอเวลากินข้าวคู่ครับ
จำกันไม่ได้แล้ว
อ๋อลืมผมโอ้โหจำไม่ได้แล้วผมตาโอ้โห
ที่ปั่นมาเมื่อกี้หมดไปแล้วครับกระโจ๊กถ้วยนี้
อะไรล่ะ
วันนี้ อิ่มกันเรียบร้อยแล้วครับเตรียมจะเดินทางต่อมุ่งหน้าสู่ร้านกาแฟดิบ ไปครับพี่ กาแฟดิบ
หาดเล็กหาดใหญ่
สะพานหนองกวยวัตะโก
เห็นรีวิวนั่นมันก็น่านะ อ๋อแล้วลูกกระดิบ มีจะเข้าข้างในใช่ป่ะแต่หลังต้องขับมอเตอร์ไซค์ไปสวมดูด้วย
แล้วเราจะพาไปดูอยู่ จะไปปะล่ะแล้วก็ปั่นออกนู่นได้เหมือนกัน
ตอนไหน
เส้นทางธรรมชาติเหมือนกันไป
ธรรมชาติก็ได้
ก็กลับย้อนกลับทางเก่าแล้วก็ไปเลี้ยวย้อนขึ้นมาไปร้านกาแฟได้เหมือนกัน
เออธรรมชาติ แต่ก่อนเคยย้อนจากนู้นมาไอ้ตรง ไอ้เสาให้อ่ะออกมาทางพับไปก่อน เส้นเดียวกันนี่แหละ
นะครับเริ่มเดินทางเดี๋ยวพาไปปั่นเส้นทางธรรมชาติ แตะ
ธรรมชาติ แท้
นี่ปั่นมาถึงร้านกาแฟแล้วครับ
ได้เฮือหน่อยครับ
เดี๋ยวเราไปสั่งกาแฟ นี่ครับ
เอาแบล็คไม่หวานเย็นแก้ว
เอาเอสเปรสโซ่ร้อนครับแก้วหนึ่ง
ทานยังไงดีครับพี่ เอสหวาน หวานไหมครับ
ปกติครับ ครับกาแฟเราก็ได้มาแล้วครับ ไปนั่งรอครับนั่งรอ
สีเดียวกับรถเลนหน้าน้ำอ่ะ แน่นอน จานก็ซื้อมาทีละใบ
ผ่านไปผ่านมาครับแวะร้านพี่ก็ได้นะครับอยู่สะพานหนองกรวยครับ
เป็นน็อตสแตนเลสทำไมเป็นสนิม
สุดยอดครับกาแฟกินแล้วแข็งทั้งคืนครับ เนี่ยครับอยู่พิกัดสะพาน หนองกวย ครับทีนี้ก็ได้เวลา
จริงนะ รถมันไม่รถจริงรถ
กลับบ้านครับ <laughs> ไปครับ
ได้นะ โอ้แต่ดูเขาอะ
เฮ้ย
กดกันเอง
<laughs> ครับตอนนี้เราก็จะมาถึงเขื่อน ที่เรามานัดเจอพี่จักรล้อเล็กกันนะครับ อันนี้เราจะส่งพี่จักรล้อเล็กกลับบ้าน โอเคพี่ไว้เจอกัน
โอเคเดี๋ยวข้าจะแก้วน้ำสักขวดก่อน
เราส่งพี่จักรล้อเล็กกลับบ้านแล้วครับ
โอเคครับ
โอเคครับ อันนี้ก็ถึงเวลากลับบ้านเราครับ